สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยังมั่นใจอัยการไม่ส่งฟ้องลุง ตั้งแต่ 19 สิงหาคมเจ้าหน้าที่มาบ้านแม่น้องชมพู่และพยานนายแบมมีการพูดคุยและดูแลพยานวันที่ 20 อัยการ ขอสอบครอบครัวตาชาญลูกหลานรวม 11 คนแสดงให้เห็นว่าอัยการสนใจเพียงจุดเดียวซึ่งก็ทราบดีว่าลุงไม่ได้อยู่ บริเวณ หนองหายเพราะลุงอยู่สวนยางห่างไปเกือบ 3 กิโลเมตร กับตายายแม่น้องพร้อมคนอื่น รวมๆ 7 คน ลุงจึงไม่ใช่คนอุ้มน้องไป ส่วนการ ตั้งข้อหาลุง ฆ่าคนตายโดยเจตนาเมื่อ 26 สิงหาคมก็มาจากการอุ้มน้องไปทิ้งให้ตายในป่า ซึ่ง ไม่ใช่ข้อหาเกินไป แต่อย่างใด ไม่ใช่อัยการเห็นด้วย จะสั่งฟ้องลุงโฆษกแถลงจะสั่งฟ้องลุงใน 15 วันจึงไม่ใช่กำหนดการตายตัวเพราะตำรวจยังไม่ได้ยื่นสำนวนเนื่องจาก ไม่มีหลักฐาน ที่อุ้มน้องไปและวิธีฆ่าโดยเจตนาการที่อัยการ สอบปากคำตายาย และลูก หญิงชายถือว่าเป็นพยานที่มีน้ำหนักมากตำรวจส่งสำนวนไม่ผ่านแน่แล้ว ขอยืนยันต่อไปว่า คณะอัยการไม่ส่งฟ้องลุงพล ต่อศาลแน่นอน 1,000,000% เช่นเดิมวงเล็บผมลงคลิปใน YouTube ชื่อช่องวีระหลงสมบุญฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์จะได้ครบ 1,000 คนและครบ 4,000 ชั่วโมงครับสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มยืนยันไม่ให้ชื่อตำรวจชั้นผู้น้อยที่ปล่อยคลิปห่วงความปลอดภัยพร้อมเป็นพยานทุกสำนวน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าหลังจากทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ลงมาจากห้องประชุมกองบังคับการตำรวจภูธรนครสวรรค์เพื่อให้ปากคำและมอบซีดีคลิป ในคดีผู้กำกับโจ้ภายหลังการให้ปากคำพนักงานสอบสวนนานกว่า 2 ชั่วโมงว่ารายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลไม่สามารถตอบได้มาก เพราะเรื่องอยู่ในสำนวนการสอบสวนส่วนประเด็นการสอบสวนเรื่องคลิป ที่เกี่ยวกับการเอาคลิปมาได้อย่างไรคือใครต้องสงวนไว้เพื่อความปลอดภัย สำหรับการสอบสวนในครั้งนี้เขา บูรณาการร่วมกันกับ ระหว่างตำรวจอัยการกองปราบตำรวจภาค 6 สอบปากคำด้วยตัวเองเพราะเมื่ออัยการดูสำนวนแต่ต้น เมื่อสำนวนถึงมืออัยการจะได้ไม่ต้องดูสำนวนมากเพราะ ว่าได้สอบปากคำมาทุกประเด็นแล้วซึ่งรู้สึกพอใจมากที่ได้มา ให้ปากคำเพื่อประโยชน์ต่อคดี การได้นำคลิปหลักฐานมาประกอบกับคดีซึ่งจะได้เป็นพยานในคดีการที่อัยการได้ร่วมทำคดีด้วย จะมีประโยชน์มาก จะทำให้คดีไวขึ้นส่วนการถามคนที่ปล่อยคลิปว่าได้มาอย่างไร ผมก็บอกว่าได้มาจากการแชท Facebook ว่าเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่นี่ส่วนจะเป็นใครขอสงวนเพื่อความปลอดภัยส่วนเรื่องอื่นที่จะสอบเพิ่มพนักงานสอบสวนคงจะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อมายืนยันคลิปหรือสอบถามเรื่องการสอบวินัยตำรวจเพื่อมายืนยันว่าเป็นใครเพราะเป็นผู้ปล่อยคลิป ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพนักงานสอบสวนรู้สึกสบายใจความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มนำคลิปผู้กำกับโจ้สอบโหดมอบให้กับพนักงานสอบสวนยืนยัน คนส่งให้เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยสภ.นครสวรรค์ไม่พร้อมให้ข้อมูลตัวบุคคลที่ให้คลิปเกรงไม่ปลอดภัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนคดีพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้สภ.เมืองนครสวรรค์ที่ใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหา คดียาเสพติดจนเสียชีวิตและผู้ต้องหาในคดีนี้รวม7คนได้ถูกจับกุมตัวไปแล้วนั้น ล่าสุดเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาทนายตั้มได้เดินทางมาโดยรถตู้สีดำโดยทนายเปิดเผยก่อนเข้าห้องสอบสวนว่าการเดินทางมาครั้งนี้มาตามคำขอร้องของพนักงานสอบสวน โดยไม่ต้องออกหมายเรียกแต่อย่างใด โดยก่อนเที่ยงได้รับการแจ้งจากตำรวจว่า ผู้บังคับบัญชาต้องการสรุปสำนวนจึงเดินทางมาเลยโดยน่าจะใช้เวลาไม่นานเพราะก่อนเดินทางมาประสานไว้ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ได้นำหลักฐานซึ่งเป็นคลิป ในคดีผู้กำกับโจ้ มามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อบรรจุในสำนวนโดยมีซีดีและเอกสารหากอะไรเปิดเผยได้จะเปิดเผยเลยส่วนคนที่ปล่อยคลิปนั้น ไม่ต้องกังวลเพราะจะไม่พูดอะไรให้เดือดร้อนผู้สื่อข่าวถามว่ายืนยันไหมว่าคนที่ให้คลิปกับทนายตั้มยังมีตัวตนทนายตั้มบอกว่ายืนยันว่ามีตัวตนเป็นตำรวจ ชั้นผู้น้อยอยู่นครสวรรค์มีตัวตนยังคุยกันอยู่ส่วนที่บอกว่ามีความขัดแย้งอะไรเกี่ยวกับ หลายคนนั้นพยายามจะเชื่อมโยงว่าตำรวจที่ทานข้าวกับผมเป็นคนปล่อยคลิป ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าคนที่ทานข้าวด้วยนั้น มีผู้กำกับการมาขั้น2คนกว่าจะเป็นผู้กำกับโจ้ ไม่เกี่ยวกันเลยตอนนี้น่ะพยายามจะหาใครคนใดคนหนึ่งให้ได้ เห็นคนนี้เขาสนิทกับผม น่าจะมีส่วนร่วมส่วนตำรวจที่ปล่อยคลิปยังคุยกันอยู่ วันที่ผู้กำกับโจ้ถูกจับได้คุยผ่านตัวแทน และการที่ผู้กำกับโจ้บอกว่าจะอโหสิกรรมให้เขากังวลมากด้วย และตอนนี้จะไม่คุยกับเขาแล้วทุกอย่างอยู่ในกระบวนการแล้วเดี๋ยวขอตัวแทนนักข่าวคนหนึ่ง ให้ดูคนที่สนทนากับผมว่ามีตัวตนจริงแต่ห้ามถ่ายรูป ไม่เปิดเผยอักษรย่อเพราะจะรู้ว่าใครตำรวจบางส่วนมองว่าเป็นการทำลายองค์กร เดี๋ยวคนที่นำคลิปมาเปิดเผยเขาก็โดนวันนี้ไม่โดนวันหน้า ก็โดน ไม่กังวลเรื่องได้คลิปมาเผยแพร่จะถูกดำเนินคดีอะไร เราต้องการช่วยราชการอย่างวันนี้เราก็เอาคลิปมาให้ตำรวจหากตำรวจจะขอให้บอกคนที่ปล่อยคลิปคงไม่ได้ เพราะไม่เกี่ยวกับคดีผู้กำกับโจ้วันนี้จะมอบเฉพาะคลิปเท่านั้น ที่ผ่านมาก็พยายามติดต่อพูดคุยด้วยความเป็นห่วงไม่มีการข่มขู่ขอบคุณผู้ที่ห่วงใยทุกคนรวมถึงสื่อสารมวลชนด้วยการเดินทางมาวันนี้หลายคนก็เป็นห่วงทนายตั้มกล่าว จากนั้นก็ขึ้นไปบนชั้น2ของกองบังคับการตำรวจนครสวรรค์เพื่อพบพนักงานสอบสวนในคดีที่ประกอบด้วยตำรวจกองปราบปรามตำรวจนครสวรรค์ตำรวจภาค 6 ใช้เวลาสอบปากคำไม่นาน
ความคืบหน้าล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ กำลังมีขบวนการไล่บี้คนปล่อยคลิปศพหน้าคงไม่มีคนช่วยแล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าถ้าคนปล่อยคลิปมีความผิด ต่อไปตำรวจคงเป็นอาชีพที่น่ากลัวกว่าโจรปากบอกปกป้องประชาชนแต่สิ่งที่เห็นตั้งด่านตลอดถัดมานะครับบอกว่า เขาคงอยากเห็นฮีโร่แล้วมอบรางวัลให้คนปล่อยคลิปหรือเปล่าครับท่านทนายถัดมานะครับบอกว่าคลิปขนาดนี้คิดว่าตำรวจตัวเล็กๆคนเดียวจะกล้าปล่อยคลิปหรือครับคิดสิคิดสิถัดมานะครับบอกว่าช่วยเซฟตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยนะคะคนดีเราต้องไม่ให้เขา ไปสู้ลำพัง ถัดมานะครับบอกว่าถ้าคนปล่อยคลิปรู้ว่าทีมช่วยเหลือคนร้าย รู้ว่า เป็นเขาแล้ว และมามุ่งร้าย ก็ควรเปิดหน้าสู้ ซึ่งน่าจะมีคนอีกมากที่พร้อมจะช่วยนะครับ และตัวเองเป็นตำรวจด้วย ถ้าขนาดนี้แล้ว ยังต้องเป็นฝ่ายกลัวหลบหนี โดยแม้แต่คนในองค์กรก็ช่วยไม่ได้ ก็อย่ามีเลยครับ องค์กรนี้ ถัดมานะครับบอกว่า หมดศรัทธาตำรวจเลย กฎหมายทำอะไรไม่ได้ ก็ขอให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ ถัดมานะครับบอกว่า เหมือนคนแจ้งจับยาบ้า แล้วตัวเองก็ถูกขู่ฆ่า แล้วใครจะกล้าเข้าไปยุ่ง รักนะประเทศไทย ถัดมานะครับบอกว่า เบื่อหน่ายระบบบ้านเมือง เอื้อต่อการทุจริต ไม่ว่าวงการตำรวจ วงการราชการ คนแฉกลับเป็นตัวประหลาดแทน แถมรายนี้หนักหนาถึงขั้นโดนเก็บได้ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้ามีพรรคการเมืองไหน นักการเมืองไหน เอาประเด็นการปฏิวัติตำรวจไทยเป็นนโยบายหลักมาเห็น ผมเลือกครับ จะบังคับพ่อแม่พี่น้องเลือกตามด้วย